วันนี้วันที่3กรกฎาค,าคม2 5 6 8เป็นวันที่64ที่ข้าพเจ้าในอิทินันพงศินทศ์จะขอถวยา,ยายเสียงสวดสัญญาประ,ะมสาามพระเพินเล่มต่างๆทั้เป็นพุทธบ,บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจารียาบูชาเด็กบวชจะตั้งหลายก้อจุดทำเจ้าจงตั้งมั่นเมตตีหรือได้มีสัมผัสจดจอ่อในข่าวประชนะในบทสวดยงต้อนรื่นเรื่องหนึ่งหนึ่งบุตรกับพระราชทารางสมาติตโตเพราะว่าพุทธธรรมเพราะว่าตังองิวัตน์มีสวัสดิ์ทูเพราะว่าตังธรรมบุธรมังลักษสามีสุปฏิเปโนเพราะว่าม สมุดบูชาพระปิยินาศอาหาสมาสมุทสรียงปนิโมพุโตุณีธน้ามนุานิสรามีจาติศิยาวัชิวังอ่างพุทธังธรรมังสัาสรังคตุเชยาัตยังธรรมังจารามีสตินาสมุสุปุวราธรรมตาจิววเสตุตาขันตุเจวตาสมุนีนจะสัสุันตุสัขมกขังสกกามิจูรุเปยีดสิขหลัตเถจันตุลิขิิมานีทิเปรตเถขามิจตุวะนาคาแห่งนี้เข้าถูมีเขตบูมาจารย์ตูเตวะฉลาตะลาวิสเมจยาคา สีบทสวดู้าพระานำมการนมตสามอตัวนัสมาสัมพุทศาสตร์นมตสามตัวนาตัสมมพทศาส์นมตสามตันาตัวสมาสัมพุทธศาสตร์ห้าบทสวดเตชาคุณบ่ต่อช่ังสระกามีธรรมสระกามิสังฆังสระกชามิทุติยามบิด้างสระชามิทุติยามิดธรรมสระามีทุติยามบิสัังสระกชามิหกบทสวดสัจจคียะกชา้ที่เป็นสรงผู้ทูปเป็นสระโนะจาสัจจะวะสติมีสยัวสัะาตุมสะชา นั่นจะมสายงงนทงสังคมมีสงนี่น่าสุดใจน่าสุดทมองตัสะาิบสุตีรัตนาปนามาคถาพุทธังนัเมรัตตาภุตตาสัชีสัรีรัตติตังนัเมรัมังนัเมรัตตุตาวิสุทธิสารังสังขังนัเมยัตตาตสุสีรัติตังนั่เมรติรัตนังรัตนัตายวางสมาสมโมสาริตาวิุวิสุธิเสสะพุทธังอนโดยัญยุตตาคุณาอโวาสปะวัตตังอสุมิตยามิปิจเทวะตั ยถาติทันเตเอกังวินาติตาเตสะมาสัมภเวนะโลเกกทาติจะติเรนจปตุภูตังคบรยันวิสัยยังอติทุทธาสัตถังวินุนทิปัิตาชเนีวินชัญญรลูปังโลกัมหีเกหิติกัฏันจุปะลพานียังเกตันจิตุตุวิธิตังคุณกายตายะนามหิเยวัชนาตายะสุวิสุตตมปิสมุตปาสตังมานาสิสุธาปัสสาธาทานังคุณยติกานะมะสมุตดามาปุญญภูมังทุกขามะมุตตะนุขขาสารังคาตานังบูชาระเหสุ ปารังมังอภิปูชนเยังนิพพานาสัจจิกิริายุปานิสายตังจัมมากีเลสสะมารโสทนาสิทธยาจารัสตุหิต อัตตะกุซาเลฮุปะเศวนียังปานิิจจปิสาระนังขมานิยะเววัดตสมาหิตังติระตังสาระนังขตัมหัะตินทิวขณะเนสุนะมัสสะมานาปูเชมะจัปปิสัสสตังสุปะสันนะจิตตาตัฏฐานุปปาริจาริยาสัทตารตาจารุเนนะตัฏฐานุสุกเตนะสุขีภะเวมุตเตชนะตัสสะจาสถาวิสุวัตถิหนุโยเจถะธรรมวินาญยเมหิปะมานาปุตโตโลปุตตราพีสมโยนิีตัสุพจน ตโสปานิสยะจะยายาพยายามผีโหนตัววัตถุตะเยบันริจิโตสุปัสสาธากาโรบที่แนัมมังการาสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมะลาปะกัตโตสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสาบาสาวินิโมจายันโตบาเบสิเิมังชนะตังวินเยียพุทธังวันตังเสียสานะมามีโลกัสสานาทันตาวินายะกันจัดตานเตเชสตาเตชะสิทธิหุตุสัมปันตาลายยาจาวินาศเม็นตัวจำโมทะโชโยวินยะตถาวัตสัตว์ทุันเสสีโลกัสสาวิสุทธิมังคังนิยานิโกยามัธะราศัก ธาดีสรัตว์โบสถ์สันติการุสุตินโนธรรมังวรันตังศิลป์ศานามิมโมหะพัทธลังอุปสันต่าท่าทางตันเตสตร์เจษสิทธิโหลตุสัมปทาเรจจาวินาศเมนตุสัทธมาศีนาสุขตานุโคโยโลกัสสาปะปูปะกิเลสะเชตาสันโตสัยังสันตินิโยชโกจ่าสวากขาธรรมังวิชิตังการุติสังฆังวรันตังศิลป์ศานามามีพุทธานุพุทธังสิมัสีลัสสิถิงดนตรีศาสตร์เจษสิทธิหลตุจัปปัจจยาวินาศเมนตุ บทที่๙บทส่วนนโมกาอธิกะคาถานโมอรหัโตสมาสัมพุทธัสสะนาโมหิติโนนโมอุมุตตะมาธรรมัสสะสวาขาตัดเสวะณเตนิธานโมมหาสังฆัสสะปิสุวัตถิสีลัติทินโนนโมอมาตายารัตสะรัตตนาตยัสสะสาธุกลางนโมโหมากาติตัสาตัสสวัตถุตตยัสสะปีนโมกาลัพปภาเวนะวิขจันตุปัฏวานนโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิหตุสัพทะนนโมกาลัสสะเซชนาวิธิมหิมภูมิเตชวา ปิสิบทสูตรมาสมัยสูเอวามตังอีการจมยังะว่าสเกสุวมหาสิกบปิเล่าสูตรทงมหามณีมหาตาพิภูสงเสัตว่จม่ได้ิูสตตเว่าอัน้ทัศสลกัตถตัวว่าตาเยปุยนนิปฏิตาหูพระันตังทัศนียภาพิภูสังเกัารโคจนางสุทาวาสกนนกังเทวนางอิสหูสังโพระว่สเกสุวิหาสิกบปิเล่าพุสมหามณีมหาตาพิภูตสังเกตสัตวที่จำไส่ได้ แตขุตาเวตาเสียสัมปินามพระ่ีสมิชัวังาายาาที่งวังสมิชัวะมะวาวทุวาเสสุทวสุอันตาที่ตาขตาตุงตรตุงตุระหังตัตะขุนตาตาพระขวัตังเอพี่วัตตอิกามนันักตุอิกามันตังที่ตาขุอการชวตาพระขวัตตันติมังคสังภิาิาสมัว่านั่สมิชั่่พะกย์สมกตาข้าตามหะขีังสมัะสัอยางเนกิตายาว่าพระราชิตตนตะขุราเทวตาพระขวัตตุงสันติมังคตังอ

ยักิจผู้สัมการนังกัาตาเสนาเต็มคสั่งเสียปยัภูมิปัญญาปานุสังเสียงเสกรยังบารีภูริสันติสิทัพพ์พัควาพีโกวันเตศร์เยืุญนาพิกวิสันศาตุโลกะกาธาสุสุเสวะตาสันนิบจิตาโหติจตถาตัตถะเยร์วิภูสังเานุปิเีิกวิไอเหตุจงอธิฐานท่านนงอนันตุสมารสมุทาเตสมิภูวันตาลังอิจตบารามาเยาวศิวตาสันนิบจิตาหีจงกันเถยัจจะมีแมงอิจารณีจีเยวิเจมพิกวิภูวิสันติยะ

มเอวันันติติโกเตพีกขาว่าตัวมจสุราว่าอิจาทวโรสิโลกามลุกัสามีน่ะสาวมาตัสสิใดยิจัก็สข้ไปรังไิจตาสมาอิจาุรรีสัลีนาลุงองสามิสัพนสตรานัสสุทาวิปะสันน้ามนาเวลาปิญโยวันจัดจัเตวิจตวววันิ่าตจตัวมันจะิ่จัตตาสงกิศาสนเนติเทวะกัจจยาพิจัรสาเตวิชานาพีโกเตจัดตับบ้างบางกระุงสุนวาพุทธศาสนาตางประตูรางานงามลูกสา จากสภาองิญญาาวกิวานาจุมตตมนติสัสสสังเตสันนธทีกากตาเต็นาวเยยมทเจไม่กิได้อนุภวส สตาร์สตารว่จขับโมมากับบิลเอรที่มันโตตมันโตวัาน้ำตัวจสตนโมทัมนานพี่มุมพิวนังตัวจริงวนนั้นจ่าตาขิ้ติตสตาส์จะขนาดนาตาวันนที่มนโตตมันโตวัาน้ำตัวจะสตีนโมทัมนานพี่ัมุมิวรังตัวจริงวนนั้นจ่ตาขียจิตสาร์จะขนาดน่าตาวันนที่มันโตตีมันโตว่าน้ำตัวจะสตีนโมทัมนานพีัมุมพิวนังตัวจริงวนั้นอิจิเดชัศศศศจะขนาดนาตาวันนีที่มันโตตีมันโตว่าน้ำตัวจะสตนโมทัมนานพี่วับมามพิวรังต สัจจจกรสังยคังปัรูปสิมรูราชาโกฏิภูมาจะมจริงวนางบุรีมันจัติสังาสารารทุาสนาทกการทท่งานที่บุีมหาราชารสมุติาสาพะุ้ธรมามหาปลาอที่เนโตจิมโตวรรณะัาิมุทธรรมนาพิมุิมงิงวาง สักคนจัตสังเวิรุณหตบตาตาคิุมาในจัติมาราชาสสกุตตปิสภาวุธนามามาลายที่มันโดติมโตวนาโตยาสสติโมทมนาภิกมุวิณงติงวนังปัจจิบัญจัตุรัสังเตชววิรุณปัคุปตาตาติตินการนาจัตสปฏิมาราชายาสติมิโสกุตตปิจตาวุนามามาลายที่มันโดติมโตวนาตยสสินโมทมนาภิมุปวนณงติงวณังอุารังจัตุ 나무 벚지면 나무를 보고 우비로 옷을 하는데 장자다로 제 말하자면 다자주로 되다 장자란 두번이가 밀어오고 สิสังมัญญาวนสะูนิกาตตาตามาจากเตนดูวิเตนดูบิภูจะูโตจันทนุมาเสตโตจักกินุมันทุ่นมันทุ่จาปานาทะมันโยจากเทวสุโตจากมันได้จิตตาสเนโจาการตคราชานโสปโอะอาคูวันจักสโอเวะติมัลูริยาวัจฉาเจจันเดยจาราชิวันาาุบิโตมนาปิกมุปิยนอสิวันนากูนาษัล้าิาสทกากัมรตระอาตวิจักาภาจานีามันา อภัเตานาคราชนมาสิสุปนตุเขม่ามัสีุโตสนาหิวจายีอวาหันตานาคาสุวนาธนามกางตูพุทธังชิตาวัชรราชินาสมุทรอุราสตาพตโรวสาสติสิมนโยสัตสีโกลกันชมาพิจาาสุราตนาวิกาาเวปจิติสุจิติตาาราธนาุจสาสันจาลิุตรงสัปวิมยจนามกสสเนยตวาฟลิงเสนาละอุปธมมุปะามุงสมยุทธานิพันธนิพีรุณองสิมติมณังอาโปุจัตเทวาปัจจุิจัตเตจวะจ ทูันาโนมุธมนาภิกามุินงสุติงนังเวทาเทวาสารีจาสมาจัตุเวยมาจันตสุเัสาเทวาจันทมาภูบุุกิตาสุยะุภัาเทวาสุจะมาภูบุรกิตานกตานีบุรกิจวามาภูเนทวาราคกาวัุลงวสุเตสกปราบุิจสตเสตเตากาสเนนัตานิโนิิมันโตติมโตวนันูนโมธมนาภิกามุฟินองสุติงวนังอัตาคูสาวเทวาชลามมาสิกริกิการิวานิจการจาโุมา

จะเป็นอะไตวันนี้หน่วยี่เป็นตัมตวน้าดูหสีนมท่านาเอก็มุกจุนนะมุจีวันนาเกมยาตุสตาจากัน้ตะการจะจสัตวนล้วพต้การลามาสจัุติมจาตะวันนี้วันน้า

ิกามิปันกธาันทียังอิจากกธาวัตถาราคะนาันมนทโสมันตาวิวาริามาโมมุจิจกุดินังอิติจามาเกันหาสนัป็นสิยิปานินาตละมหาจักรสรังกตวานาพยงยสาุโกมิโคตนาโยโตชุบิจุปตะาตปจุทิจังกุตุะังวะเตญจัตปะพิญญาววกเเวนะจุกมตะโตมันตะสสันตาสาวกสัเนยติมานาสนาิกันตเจวิาาิโกวเจจตัปมังสุตวะพุสัสา साधनां वितारकी प्रकामुं ने संगों विधि चायुं सभी वितार काम व्यक्ति ज्ञायत सत्संगों संति शाह पुत्री धर्मग्राम तें शनि सुतांति उन्हीं स्वीन बोध्युं मकरसुतं आश्विना चाप फलांनं भंडितानं चाप सेवनापुचा चाप पुचनियां नाह इंद्रमगलामुं तमगलुं पतिलुं पाठे शावतों चाप पुपे चाकता बुन्यता अ Aku cancan jadi panca wina yo jadi si itu si pasi ta jadi awa jadi tamalam tamang mata piku batanang udah tara sa sang kau wana kula jadi kaman tay tamalam tamang kanan jadi tamang jadi ya jadi ya tak kanan jadi sang kau wana wacan ini kaman ini tamalam tamang ngalat tiwi ti papa macam panah jadi senyamu apa matu jadi tamisu ini tamalam tamang karawo jadi watu jadi sanduti jadi katanya tak kalian sama sama ini tamalam tamang ขันต <ess> ิจะโสดจัสตัพสมานานันจทัสนังกาเลนะธรรมะสากัจฉะอิตมังละมุตตมังตปูจัพมาจารียันจัอริยสัจจานาธาสนังนิพพานาสันติกิริยาจเอตมังละมุตตมังผู้ทัศลโลกะธรรมีกิตังยศะนะกกปติอโศกังวิรจังเขมังเอตมังละมุตตมังเอิตจิสานิการตะวันธาตพันธามาปราชิตาสัพันธาโสติขันจันติตันติสังฆราุณตมันติปฏิี่สมุทส่รัตนนาปิจังติวิชังชาวาวังวาสเกิชุวายังรัตนังปนิตังนั้นโนธรรมะติตตะทัตน์ท Tangina tina suka tiroto, kanyang wira kama matang penitang kita cakak saja muni semahito na tina tamina semah tiki ji tampil tamina tang muni tang tina tina suka tiroto, yang muta sejuk badu bandang ji sepihun semah tini manang tari kanyang mahu semah tini na tina samunawisa ji tampil tamina tang muni tang tina tina suka tiroto, ye bukula kata tata muta tanye tanye ini, tanye jukani huti tei seng deo jang suka suci, tawa kae se suki nani mahakalani tampil tang kiri tang muni tang tina tina suka tiroto, ye tu kaju tamanas tata penang tiri kami noko taman sasana mitei pati pataman tamu kaya letamu tani putih puti mana hitam pitang. kita nak mula dengan seperti itu kita nak bukan nak nawang nanti sampai bangun kita kita aja kita baru cermin kita kita macam ini macam mana ni aja tanya pasti tu kita bincang kita nak mula seperti itu boleh sambut sambut sama sambut sambut orang yang kita rasa macam kata tanda sah pun sah ni tang tanya tak tadi none waktu itu dah kena bukan malu sah pun dan ภาษิตามิตรทางเตนะพระควตาชนะตาปัสตาราหัตตาสมาสัมุตินะเอตัดตุมิเหมาอานุสาวินามาปรมมาปารายะมาอิติกิรายะมาปฏิการสัมปัฏานีนะมาตักกะเหตุมานายะฆะเหนะมาอาการัปภาริวิตักเกนะมาทิติฉันยิชานักขจิยามาพระพารุปตะยามาธรรมโนโนคารุยะถาตุมิเหอัตนาวะคานยะถาอิเมตมาคุตไลเมธตมาตวัจายเมตมาญูขราอิทายเมตมาธรรมตาสมาตินาหิตายะ สุขายะสังวตติอัตตาตุมีเฮปชาหฮยะถายะตาตุมีอัตนาวัชนาชาเนยยะถาอิเมธมาคุณจลาอิเมธมานาวัชยาอิเมธมาวิญูขะปัสตาสมะอิเมธมาสมาตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวตติอัตตาตุมีอุปชาอุปปาสัมปัชฌะวิหะเรยยะถาสีอุทิศิมาบทสูตรอุปปาณิยัสูตรอุปปาณิยติชีวิตธรรมะปะมายุขเรืรูปปานิตาสนาสติสนาตังพระเพยังวรานีเปขามานุปญานิอิราตาสุขา Wahani hani upa niat di ciri sama bama yang serupa ni tatana santi tanai itu tang penyang mana ni beri kama kami sang pasah santi beku yota kajena sang jamu wajaja utah cita sa tang tasa hundi yang ciri manu bakaroti bunyang tamu hawi rakat nama jadi tamu sutino ทุกขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเณสุจิเนตนาทุกติขันฉัติธรรมมาจาริสเปสกัลานิจติยะถาปัญญายาปสติยะธานิปนเตตุเกเอสาหมครูสุติยาสเปสกาลลานทุขาริยะถาปัญญายาปสติยะธานิปนเตตุเกเอสาหมครูสุติยาสเปนธรรมานันตาติยะถาปัญญายาปสตินานธานิปนเตตุเกสาหมครูสุติยา ที่ดูบสวันนกชาดกอปันนกะฐานะมกิดทุติยังอหุตักิกเอทัาญญาเมวิตังคันเยะอปันนังภาวุเวสารังยันติภัตตานิวานิจตาอรามมาลุขัดเจตยานิมนุษสายะยานติตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสาังมุตังเนตังสนาะมักขมาสพัุปะปมุจติโยจารถุันจารถมันจาสังขจัสรนังคโตจตาริยาริยสัจจานิสัมปันญาปัสสติทุกขังทุกขะสมุทบาทังทุกขสัจจารติกามังอนิยานจักอต ศาสนาอักมาตสัมปทาุจติบที่เปลี่ยนกิกรตะกาอนติตังนวามมาปฏิกังเกนะครังบุคคลไม่กถงสิ่งที่ลงลไม่คมุองสที่ยังไม่มาถึงนาชาติจำปาที่นั้นต่างอานจากัตังสิงใดล่วงเลสิ่นั้นก็เป็นนาราและสิที่ยังไม่มาถึงก็เป็นนัมปะจุัจะยธรรมงัคตตถาวิกัง ยิดังก็สังคุตังตังวิมานุพลยย่ก็บุคคลัเห็นแจ้งปัจจุบันไม่งอนเงี้ยไม่กาแกงในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นุกเดินธรรมนั้นเนื้อใหูโกอันเชื่อว่าอิจฉามันสับางคุชันดาม่น้นสุเถึงทางความเบ็นศีลในวันนี้เลยใครเราะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้ิโนสำคัญี่นามาศีนั้มันดูน่าเพราะว่าความหมายเป็นกับมันดูลผู้มีศีลนยนานย่อมไม่มีกต้องไหลว่าความเดีรี่มาจากปีน่าฮิโนตราประด บทที่ปบทสุดอภินปัญเาวิขกับ t า a ชาลทธโมวิชาติโตเรามีความเกทำลายจะลงกบนความเก่ไปไม่ได้เญราที่สมมุิเญญาที่านติโตเรามีความูกข่ทำลายจะลงบนความถกข่ไไม่ได้วนนาธโมมีวันนั้นติโตเรามีความทํายทำลายจะลงบนความตายไปไม่ได้สเปมีีนาเปินนาภาุนภาุเราจะเราเว่นต่าคือว่าเราต้องรับาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักพวมิกรรมทายจุกมาปยนนีกรรมพันทุกกรรมปฏิสนุเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผ เรือเป็นแาบเราเป็นทายาทคือว่าเราต้องได้รับผลบอกกำนันสืบไปเอวางอเมริกาบินทางมันจะวิกฤติแต่บางทาต้องหลับคนเยานอย่างนี้ทุกๆวันเดิน บีปดบสวตาวุนัคาาทุกขปัจันนิทุกขปัาปัญจันนิปัญาสุขปัจันิสุขะโหตุสภพปิปานิโนอิตาตาจามิิสัมตังุญญาสัมปังสปิวานโมสตนตุสะสัมปติสิยาการังันตุสัทถยาสีลังลตุสัปตานามิรตาโหตุขตุสัปตาคาตาสีพุทธะเประปตาิารานิจัยังพลังงานตนนั้นะตเจชนาคกบันตีมีสัโนที่สิบบสติวตาปิตรัคาาญาเวตาสัตติวิหารวิติ ถ้ามาจัดเทสานิกามาจัดอิสระปานะสับปานะปูตาสุกีจะผาวันดูเตชลาพูชายเยปิจาตะสัมภ่าวสังเสธาชาตาอาชาอุปปัติกามอินญาณิกังทำมาวรังอินจเตสัพเพปิทุพัสสะกรลตุสังขยังจาตุติดังสัตตังธรรมุธรรมะาราจัปภะลาสังโฆตุสัมโฆวะอัายาจ่าอิตายาจ่าอเมริรักตุสัทมงสัพเพปิธมัจจาริโนพูจิงสัมปะปูเนยามะธรรมเออนิยบะเวทิเต ปุทิเบตุบทสวดธรรมะปฏิธานะคาถาปุญญสิทธานิกัตตาสยานันยานิกตานิเมนเตสัญจาพักิโนโหตุสตานันตัามานกาเยปิยาคุณาวันตาจับในหังมาตาปิตาทุโยติฐามตจับญาติตาวะ ยันเยวัชนชันตาเฟรนโนสตาตินันติโลกัสมิกเตปุมาจากโยนิกาปัญเจกัตจากตัวการทางศาสนาระว่าวาพะเยาว์ตังเยวัฒน์ปัญญาธรรมมีอนุโมทันตุเจใสยังเยจีมังนับปัจฉานันติเทวติสังนิเวศยุ่มายาตินานาบุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสตาสตาหูตุอเวราตุขะชีวิโนเขมมปะทันจากะบวนตุเจสาสาสิทธิจตังสุภาพ ขอสัตทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมันจงเป็นพี่มุมีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทำในแบบนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่พรเจ้าได้ทำานี้คือส่วนเราได้เป็นที่ผู้มีคุณมีมานาและมีเดียเข,ข,ขา,าก็จาเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรือมไม่ได้เห็นเลยสัตว์ทั้งหลายหรือที่เป็นก,นกนลางแรงมีเวียนกนตั้งอยู่ในโลกเกิดใน่งบุญตางกบเนิดนกิดกเนิดสีมีขนันห้าละขันหนึ่งอะขนันสี่ต้องเจ้อยู่ในพวกน้อยละภรพวกใหญ่สัตว์เราได้ชอบกันแน่ส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เรานั้อง แต่เหล่านั้นจงสำเร็จเชิญ ด้วยอนุภาพแห่งสัาที่ะนุภาพแหความเพียรในส่งการบูชาพระราชาด้วยการตระยบุรมนพระสุภพียและระสารนี้ขอความสดีจงเกิดมีแก่เจ้าขอให้งคลอางสุกไปต้องบข้าพเจ้าเจริญทำธรโลกทางธรรมขอเทวยเทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสดใรลกสมบูรณนี้เมื่อนุโมทนาแล้วผู้นำนวย็ข้าเจ้าเรียกว่าถุมงคลประเกียไปไดีนัวนบูชาทีมปรารถนาสมวังไว้นนิเวศนิวาสตลอดจนวัตถุมงคลต่างๆที่สามถึงตั้งขึ้นท